สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> เอามือนี่เขาส่งคือพ่อใหญ่คือมีสากไว้ข้างหลังเฮ็ดจะดูนั่นละอืมเพราะเราเปลี่ยนทางการ เลื่อนเข้าที่เข้าทางแน่ <laughs> เอากับเบื้องการติดตามกันไปเรื่อยๆอืมหันผู้ติดตามท่านหลายปานใด <laughs> ถ้าผู้ชมก็ให้แน่พอประมาณอยู่ โอ้เลี้ยงเอาพ่อใหญ่มือนี่ เว้าทุกเรื่อง เว้ยเว้าทุกเรื่อง <laughs> เรื่องการเมืองเดี๋ยวพ่อเผา เพราะว่ามีผู้คอมเมนต์มาว่าพ่อใหญ่นี่มั่ว ฮู้ว่าจริงเว้าว่านะว่า ก็คือสิแม่นความเพิ่น ความคิดของบ้านเฮาเนาะเฮาโสกันทางบ้านเฮา อยากให้นักการเมืองผู้ใหญ่เด้ผู้ว่าผู้ฮู้การเมืองใหญ่มาถามไทบ้านคุยกับไทบ้านแล้วเมืองไงนะ นั่งโต๊ะคุยกันกับไทบ้านนี่ ว่าไทบ้านสิฮู้จักเรื่องการเมืองจริงบ่ <laughs> เฮาโสกับไทบ้านซื่อๆ เฮาบ่ฮู้กฎหมายเฮาเว้าหลายบ่ได้อืม มีผู้แนะนำทางดีว่าผู้ใหญ่ บริการบ้านเมืองมึงเด้อเกิดว่ามีผู้อันนี้อันนี้เฮาก็ <laughs> ลำบากเด้ได้หากินก็ยากเลยค่ารถเมล์บ่มีเด้ <laughs> เออเป็นความเพิ่นผู้หาเขาก็มีเนาะผู้เตียนทางดีก็มีขอบคุณหลายเด้อคำติชมทุกคำ <laughs> ยอมรับหมดบ่ใหญ่คนง่ายๆ บ่ซีเรียสจักอย่าง <laughs> ยอมรับเบิดทุกคนความเว้าเขามีหยังมากยอมรับเบิดเอออ่านมึงแล้วเออเรียกว่าเผาลวงคือว่าเฮาฮู้บ่จริง แต่ว่าอยากให้นักการเมืองใหญ่มาคุยกับไทบ้านเมืองนึงดูผู้ว่าฮู้ฮู้การใหญ่นี่ว่าไทบ้านนี่ฮู้เลิกส่ำใด <laughs> มันบอกว่าได้ซื่อ เรื่องอยู่ไทบ้านฮู้นี่ ว่ามันฮู้ทันเบิดผู้แนวเรื่องก็ได้เรื่องการบ้านการเมือง เลิกก็ฮู้ตื่นก็ฮู้เบิด เลิกส่ำใดก็คือว่าฮู้คือกัน <laughs> แต่ว่าเฮาก็ เป็นพลเมืองที่ดีเคารพในกฎหมายเคารพทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะเออ อ้าวก็บ่เลี้ยงไม่ไปบัดนี้เพิ่น ว่าบ่แม่นก็เออเพิ่นว่าเฮามั่วก็ไปความใหม่เว้าน้อยๆส่ำนี้ล่ะเออ บ่เลี้ยงพ่อใหญ่บัดนี้เว้าเลี้ยงไทบ้านเฮาล่ะ เลี้ยงหวยบัดนี้ <laughs> แนวถูกใจถูกต้องแนวบ่ได้ว่ากันล่ะมักกูคน ถูกบ่ผิดก็เว้าสู่กันฟัง คนซื้อคนมักหวยซื้อหวยบ่ถูก พ่อใหญ่นี่ล่ะผู้หนึ่งมักหวยซื้อหวยบ่ถูก ช่วงหลายปีละสมัยแต่ก่อนก็บ่สมัยโดนดอก ไปเอาหวยนำกัน คนบ้านพ่อใหญ่นี่ ได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อเพิ่นบอกเลขถูก ถูกหลายงวดแล้วเลยพากันไปขี่รถหกล้อไปแปะเบิดบ้านพุ่นล่ะ <laughs> ยัดรถมอล้อ สามสิบ สี่สิบคน ไปนำกันคันหนึ่ง ไปเอาเลข ไปได้เช้าเขาให้กลับมา ซื้อหวยตลาด ก่อนเลขออกเห็นท่านก่อนซื้อ ที่บ้านเฮา ไปนำกันพ่อใหญ่กับ เซียน สองเซียน <laughs> ไปนำกัน ซุ่มนักคำนวณเลขนี่ไปนำกัน ไปฮอดกับหลวงพ่อกับโอ้คนหลายเต็ม เต็มวัดเพิ่นเพิ่นให้หวยแล้วก็มา ขี่รถก็ขึ้นมาฮอดตลาด ต่างคนต่างลงรถยุ่ยง่ายยุ่ยง่ายง่ายไปหาซื้อเลขเท่าแก่เท่าแก่นี่ <laughs> ได้มาคักแล้วก็บ่ผู้ซื้อหลายดอก ผู้ละสิบละเศร้าหัวร้อยสองร้อยเออว่าได้ซื้อคนบ้านเฮาเนาะมักก็ซื้อตามอัตภาพไผมันซื้อน้อยซื้อหลายก็ตามมัก คือเขาเจ้าบ่ฮู้เลขส่วนเขาเจ้าบ่ บ่มีสูตรเลขบ่เรียนเลข คือได้มาว่าเนี่ยเขาเจ้าก็ซื้อตัวนั้น ถือก็ถือผิดคือผิด คนสี่สิบสองคนเนาะงัดรถไป เสี้ยนเลขมีสองเสี้ยนพ่อใหญ่แหละผู้หนึงกับครูขาประจำ <laughs> สอคือกันใจคือกัน คนบ่ฟังคนคนรู้ คนบ่เสียคนคือกันแต่ก็ไป ไปดูว่าเขาเจ้าว่าถือก็ได้ไปคือว่ากันเสียเขาเจ้าคือกันล่ะได้ไปเบิ่ง จะลงซื้อเรื่องเลขเบิดหมู่พ่อใหญ่ได้คุยกันกับอาจารย์หวยคือกัน มันแม่นบ่พ่อใหญ่ เลขตัวนี้มันบ่เข้าตัวนี้นะ ตัวนี้มันดับเด้ ตัวนี้มันบ่เข้าตัวนี้เลขแม่นบ่ พ่อใหญ่เอาตำราเบิ่งดูพ่อใหญ่เพิ่นพับตำราเพิ่นเขียนเลขชุดเพิ่นไปถุงกับฟอร์มเด้เปิดเบิ่งเลขที่เพิ่นให้มา มันบ่เข้าตำราเพิ่นบาดพ่อใหญ่นั่น เลขเพิ่นมีอยู่ยี่สิบห้าคู่แม่นที่สุดของเพิ่นก็ได้ บังเอิญมื้อนั้นเลขที่ได้เพิ่นให้มาพ่อให้มามันบ่เข้าสู่ตรงเพิ่น ก็ว่าแม่นบ่เฮาว่าซั่น บ่แม่นแล้วก็พาไปหาซื้อซื้อตามเจ้าของคักใจของเซียนเนี่ยอาจารย์เรียกนี่ล่ะ ซื้อแล้วก็ว่าบ้านเด้เขาเจ้าคือได้ไปเมิดมือแล้วก็เลยว่าถ้าเลขออกก่อน คันหามันออกมันถึกนี่เขาเจ้าสิเอาเงินแต่ก่อนเจ้าจึงสิเมีย ข้านกลับขึ้นมาอีก แกเข้าใจแล้วว่าพูดว่าหลายดอกถือก็ได้ <laughs> รวมแล้วก็บ่พอแสนดอก <laughs> ว่าหลายก็ได้ถือก็ซ้ำเดือพ่อเปล่าสุรส เพราะว่าถือพอดีใจ นั่งฟัง อยู่รถเปิดอยู่ขึ้นเพราะนั่งฟังซื้อเนี่ยอยากได้กินนั่งจุ่มกัน พอแต่ว่าเลขออก ประกาศเลขออกปุ๊บคน สี่สิบ สองคนเฮ่พร้อมกันตึ้งตลาด <laughs> ห่มไม้ห่มนั่นว่ามันแตก <laughs> เฮ่จน คนอยู่ตลาดโอ้ยแย่ด่าเบิ่งเทเลยออกมาซอเบิ่งเฮ่จัก ปานเสียฟุตบอลยิงประตูเขา <laughs> เต้นกันแจ้งผ่าวิววิววิวโอ้ดีใจได้หน่อยก็ดีใจได้เนาะ <laughs> เงินเทวดา <laughs> พอใหญ่สองคนก็เฮียน้ำมูคือกันเฮ้คือกันแล้วว่าแต่เฮียหนาละลา บ่ถือน้ำมู สองอาจารย์ใหญ่ หมู่เฮเฮนะหมู่ เขาเจ้าไปเอาเงินเลขเอาแทนแก่นี่เขาเจ้าก็พากันซื้อของไม่อยากไม่กินผู้ละนิดละน้อยเออ ม่วนยินเขาเจ้าโซกันจนจนสองพ่อใหญ่ก็ไปซื้อด้วยกันละมีเงินก็พอซื้อยาให้กินก็ไปนำหมู่ละหัวไปหมู่ถึงหลายพ่อใหญ่ สองพ่อใหญ่ที่ถึงหนักเนาะเพิ่นมือหนัก สองอาจารย์ใหญ่เนี่ยเพิ่นมือหนักคือไข่อยู่ดอกว่าซั่นเออก็พอได้ใช้อยู่มันโตมักปานใดว่าซั่นนะ แต่ว่าหากบ่ถือก บ่ซื้อนำหมู่ <laughs> ว่าเลขบ่เข้าล็อก นี่ล่ะ ความหมายคือว่าคนฮู้จักหวยซื้อหวยบ่ถูก ผู้ที่บ่ฮู้ เขาฟังมาแล้วตอกเลยตอกเลยน่ะจักถูกอยู่ดอก <laughs> คือเขาเบิ่งหวยนั่นล่ะ เขาเบิ่งเขาเบิ่งหวยอันต้องนั้นต้องนี้เขาเบิ่งมา ผู้เจ้ามักเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าบ่ฮู้จัก เขาเจ้าคิดว่า อาจารย์นี่ละเด็ดใจเขาเจ้านำโลดนำโลด เขาเจ้าถูกอยู่ แต่ซุมซุมคำนักคำนวณใหญ่นี่ <laughs> มันแม่นบ่ มันแม่นบ่ <laughs> บ่ค่อยถูก นั่นล่ะ ดวงนี้วาสนานำดอกว่า <laughs> คิดว่าคือพ่อใหญ่บ่แม่นคนฮู้จักหวยซื้อหวยบ่ค่อยถูกดอก จะคาดเคลื่อน แต่ผู้บ่ฮู้ ได้รับข้อมูลมาได้ตอกเลยตอกเลย แน่นอน <laughs> โอ้ยเว้าสู่กันฟังกันนี่ล่ะมีแนวคุยคุยม่วนเออเริ่มแล้วเออเริ่มเปิดช่องเปิดหยังแล้วก็สิค่อยเว้าการเมืองก็เพิ่นเผาแหน่ก็สิเว้าหาแนวมัน ทำมาหากินมาเว้าทำมาให้เบิ่งเออนำแหน่เว้าเรื่องหวยไปนำ นิทานนำ <laughs> ผสมผสานไปละพ่อใหญ่คนมักม่วนเว้าม่วนไปจังซั่นล่ะเออเอาขอบคุณหลายเด้อผู้ชม เออจนจบอืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยเออขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลาย <laughs> สวัสดี